สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตั้งค่านะครับ MAC Filter นะครับบน แอร์การ์ด HUAWEI รุ่น อี แปดสามเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งเป็น แอร์การ์ด แบบ สี่จี ที่สามารถปล่อย WiFi ได้นะครับ ตัว แอร์การ์ด รุ่นนี้ก็จะรองรับการเชื่อมต่ออาผ่าน WiFi สูงสุด สิบ เครื่องนะครับ ในส่วนค่าพื้นฐานในการเชื่อมต่อก็จะเป็นชื่อ WiFi รหัสผ่านนะครับ ส่วน MAC Filter ก็จะเป็นสูงขึ้นกว่าในส่วนของชื่อ WiFi รหัสผ่านนะครับ โดยใช้ตัว MAC Address ในการกำหนดนะครับว่าอนุญาตหรือปฏิเสธในการเชื่อมต่อนะครับ ในส่วนของ MAC Address นั้นนะครับ จะเป็นหมายเลขประจำเครื่องหรือหมายเลขหมายเลขประจำอุปกรณ์นะครับ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์นะครับจะมี MAC Address เป็นของตัวเองนะครับ ในการใช้ติดต่อสื่อสารผ่าน ไอ พี หรือผ่านการเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของตัว MAC Address ก่อนนะครับ MAC Address ที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็น MAC Address ของ Android ที วี นะครับ ในโทรศัพท์เราก็มีนะครับ ก็จะมีทุกเครื่องนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เห็นไหมครับ บรรทัดกลางตัวนี้ก็จะเป็น บี ซี ห้า ซี หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ดี หก ซี สอง นะครับ หลังจากที่เราได้ MAC Address เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการจดบันทึกนะครับ แล้วก็ทำการ Copy ไว้นะครับ ด้านนี้นะครับ ผมทำการจดบันทึก Copy นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปใส่ในระบบนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นให้เข้าไปเข้าไปที่หน้าตั้งค่าของตัว แอร์การ์ด นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเลือกภาษาก่อนครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทำการล็อกอินนะครับ username เป็น admin นี่เป็นค่าตั้งต้นนะครับ password ก็เป็น admin นะครับ ค่าตั้งต้นเหมือนกัน หลังจากล็อกอินเข้ามานะครับ ให้ดูที่ ดับเบิลยู แลน นะครับ ในส่วนของ ดับเบิลยู แลน นะครับ อันนี้เป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ รหัสผ่าน ที่เป็นค่าตั้งต้นนะครับ ส่วนตัว ดับเบิลยู แลน MAC Filter ตัวนี้นะครับ ค่าเดิมก็จะเป็น disable ปิดไว้นะครับ ทีนี้ตัวเลือกก็จะมีให้เลือกระหว่าง allow นะครับ ก็คือการอนุญาตนะครับ deny นะครับ การปฏิเสธนะครับ เราจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ในกรณีที่เลือก allow ปุ๊บนะครับ ผมใส่ MAC address เข้าไป แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น MAC address ของตัว Android ที วี เมื่อสักครู่นะครับ ผมใส่เข้าไปนะครับ แล้วกำหนดเป็น allow นะครับ หมายความว่าก็จะเป็นการอนุญาตนะครับ ให้ตัว MAC address นี้หรืออุปกรณ์นี้เชื่อมต่อได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่จะทำกันก็ส่วนใหญ่จะเป็น blacklist นะครับ หรือตัว deny ตัวนี้นะครับ เป็นการปฏิเสธนะครับ หมายความว่ายังไง ถ้าสมมติผมกด deny ตัวนี้นะครับ apply ไว้ มันจะทำงานแบบนี้นะครับ ในกรณีที่อุปกรณ์เนี้ยมีชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน หรือเชื่อมต่อผ่านชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนี้แล้วนะครับ ถ้ามีเงื่อนไขของตัว ดับเบิลยู แลน MAC Filter ตัวนี้ว่าปฏิเสธการเชื่อมต่อของ MAC Address นี้นะครับ อุปกรณ์นั้นถึงแม้มีรหัสมีชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน หรือรู้ชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน ก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เพราะว่าเราจะติดตัว MAC Address ตัวนี้นะครับ ในการตัวเนี้ยตัว MAC Filter ตัวเนี้ยนะครับผม ตรงกันข้ามกันถ้ากรณีเราปิด สมมุติผม ปิดเลยไม่มีรหัสผ่านนะครับ เป็น none เป็น none รหัสผ่านตัวนี้นะครับ ที่ในส่วนของชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนะครับ อ่ะ สมมติผมปิด ตัวนี้ไม่มีรหัสผ่านแล้วนะครับ แต่ผมมากำหนด WLAN MAC Filter ว่า อนุญาตเฉพาะ MAC address นี้เท่านั้นในการเชื่อมต่อ แบบนี้นะครับผม หมายความว่ายังไง หมายความว่า ต่อให้เราเชื่อมต่อเข้ามา เรารู้ว่าตัวนี้มันเชื่อมต่อได้โดยที่ไม่มีรหัสผ่านถูกไหมครับ อ่า ปกติถ้าเราไม่ตั้ง MAC Filter ก็คือทุกเครื่องก็จะเชื่อมได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราตั้ง MAC Filter ว่าอนุญาตเฉพาะ MAC address นี้เท่านั้นนะครับ เท่ากับว่าเครื่องอื่นที่ไม่ใช่ MAC address นี้นะครับ ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว MAC อ่า ผ่านตัว แอร์การ์ด ตัวนี้ได้ถูกไหมครับ ตรงกันข้ามกันถ้าเราทำเป็น อ่า deny ล่ะ deny เหมือนกันครับ เงื่อนไขก็จะเปลี่ยน หมายความว่า ทุกเครื่องจะเชื่อมต่อผ่านตัวชื่อ Wi-Fi ตัวนี้ได้ อ่า ยกเว้นเฉพาะเครื่องนี้เท่านั้น อันนี้นะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันของ MAC Filter ทำงานแบบนี้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะช่วยในการกรองนะครับ กรองอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการหรือ หรือเราอาจจะแบบว่าเหมือนกับสมมุติเราเอาใช้ตัว แอร์การ์ด ตัวนี้กับกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็อยากให้ใช้งานเฉพาะกล้องวงจรปิดเท่านั้น นึกออกไหมครับ อ่า เราไม่อยากให้คนอื่นมายุ่มย่าม อ่า ถ้าเราล็อกแต่เฉพาะตัวชื่อ Wi-Fi รหัสผ่าน ถ้าวันหนึ่งรหัสผ่านเรารั่วไหลเนี่ย คนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใช้งานของเราได้ นึกออกไหมครับ แล้วการที่เราเขาจะเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่ตลอดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยุ่งยาก นึกออกไหมครับ อ่า สู้เราแบบใช้ฟังก์ชันที่มันเป็น MAC Filter แบบเนี้ย มันจะง่ายกว่า ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้นตรงเนี้ย อ่า สำหรับท่านที่ อ่า รับทราบในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ค่าเดิมก็จะปิดไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมปิดไว้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งนะครับ อ่ะ โอเคครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการตั้งค่าในส่วนของ WLAN MAC Filter ตัวนี้นะครับ อ่า หรือที่เรียกสั้นๆว่าการ Fix Mac นะครับ Fix Mac มันทำได้สองอย่างก็คือ Fix ก็คืออนุญาตให้ใช้งานหรือ Fix Mac เพื่อปฏิเสธการใช้งานนะครับ เราก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะครับ ก็สำหรับ แอร์การ์ด รุ่นนี้ก็เป็น แอร์การ์ด รุ่นหนึ่งที่ อ่า ดีแล้วก็เสถียรมากนะครับ อ่า เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปในการใช้กับรถ หรือใช้กับกล้องวงจรปิด หรือใช้งาน อ่า ในบ้านทั่วไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ ครับ สวัสดีครับ